มากินข้าวแลงนำกันค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ มาพ้อกันกับหมูอ้วนกับพี่หมอกับคุณแม่นะคะ คุณแม่ก็นั่งอยู่ข้างๆนี่นะคะพี่น้องแต่ที่ไทยเรากินให้มึงกินส้มตำค่ะข้าวแลง มีส้มตำมีหนึ่งเห็ดค่ะ พี่น้องค่ะ มากินบ้านๆเนาะค่ะ
แซ่บก็แซ่บ
แซ่บๆอยู่ค่ะ กินนำกันหลายๆคน มาเด้อจ้า แซ่บๆนำกัน
อืมหางมันก่อนอ่อนเห็ดก่อนอ่อน เห็ดผึ่งนกยุง นี่ดอกมัน แซ่บก็แซ่บ
อันนี้หนึ่งเห็ดเผือกค่ะ
พี่น้อง พี่น้องเคยกินบ่จ้าเคยกินบ่หนึ่งเห็ดกับอัน ตำหัว
อืม
แกงดูหลายมันบ่แซ่บหนึ่งมันแซ่บ หนึ่งแซ่บก็แกง
ได้หลายค่ะ ไปหาเห็ดดู ก็เลยเอามาหนึ่งเอาค่ะพี่น้องแกงหลายกระเบื่อ
เดี๋ยวอันนี้ อันนี้ขมไหม
กินมึง
ป้อนขมจากดอกแม่ป้อนพ่อด้วยดอก
บ่ขมแห้งเลยเหรอที่เพิ่งขมเลย
อืม
อืม
มันอยู่หวานตัวขมให้เอาไม่เอามากิน
บ่ขมอ่ะ
อืม
โอ้มันกินกับมันกินกับน้ำมันนะมันเลยขม
อืมอืม แบบนั้นจะไปกินน้ำ
อืม
ดูเศร้าดุนตึบยังกินน้ำ คันเศร้ารถกินรถนี่ไม่ได้ มันขม
อืม ตำบักหุ่งค่ะพี่น้อง เผ็ดเผ็ดบ่ได้แล้วค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเผ็ดอยู่ บ้านนี้บ่กินเผ็ดค่ะพี่น้องสีแดงจึงครึ่งก็สิบ่ไหวค่ะ กินบ่ไหว เผ็ดหลาย เดี๋ยวเสียคุณแม่กินให้มึง เอาคุณทำยังไง
เพีย เพียพี่น้องว้ายเพียเพีย
เฮ้ย เอาผักใส่น้ำ สีกเบิดไปปลาแดกอ่ะ
มา
<laughs>
พวนพักข้างไงโอ้ยแซ่บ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 พี่น้องแซ่บ
อืม กินหนึ่งเห็ดแล้วไหม
อืมเพื่อหนึ่งเฮ็ด
จะคำ
หนึ่งเฮ็ดผึ่งหนึ่งเฮ็ดผึ่งโอ้ยหวานก็หวาน
อืม
เพื่อ
เออโอ้ยมาพี่น้องมา
แซ่บก็พี่น้องแซ่บ
พ่อแม่ได้กินข้าวแซ่บค่ะ
มันต้องไล่สด
โอ้
บ่อยหวาน
โอ้ยมืดๆค่ำๆแน่นะคะพี่น้องครัวพอได้แล้ว ว่าสิเฮ็ดครัวใหม่อยู่ค่ะบ่มีหม้องนั่งกินนั่งกินอยู่แค่ เฮ็ดเผิ่งกับบ่ขมนะคะพอดี หรือว่า
ทำยังไง
อืม ชอบอยู่ค่ะ
มันบ่ขมแม่ก็ทอดมันแม่กินเจ้ามันยังไงตัวด้วย
มันขมหน่อยเดียวแม่
เอาหยอดมันขมกัน
ดอกนิดหน่อยเนี่ย
ไม่น้อย
เออ
นี่ผมแล้ว
อืมบ่
มันขม
เฮ็ดผึ่งดอกเงินดอกก็สวยอย่างนี้
ดอกแล้วถ้วยเดียว
ละเปลืองเปลือง
บ่
เฮ็ดผึ่งดอกก็สวยพี่น้องบ่เคยพอเฮ็ดผึ่ง
ไม่ได้เห็ดผึ่งมาว่ามันเท่าสองฝ่ามือเหรอค่ะใหญ่ก็หนาหมูอ้วนอยู่ค่ะว่าหนาใหญ่เราเฮ็ดใหญ่กว่าอีกพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ก็หลายหลายเด้อค่ะ แต่คุณแม่หนึ่งหางหน่อไม้ให้กิน หน่อไม้พี่หมอไปได้มาหลายหลายแซ่บๆค่ะ หางหน่อไม้อ่อนๆมาเด้อค่ะแซ่บๆนำกัน มื้ออื่นพ้อกันใหม่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวครอบครัวหมูอ้วนสิพามากินอีหยังรอติดตามชมและให้กำลังใจหมูอ้วนด้วยเด้อค่ะสวัสดีครับสวัสดีนะพี่หมออืมคุณแม่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ
โอ้ไปค่ะนางแบบประจำช่องเฮาค่ะ คุณแม่วันท่าค่ะ